สวัสดีครับนะครับวันนี้ผมมีรถ HYUNDAI H หนึ่ง นะครับเป็นตัว สองจุดห้า Deluxe ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเลยเป็นตัว Minor Change แล้วเป็นปี สองพันสิบสอง ครับ เป็น HYUNDAI H หนึ่ง ปี สองพันสิบสอง เป็นตัว Minor Change แล้วเป็นตัวสุดท้ายแล้วครับตัวนี้ได้เครื่องตัวใหม่ด้วยนะครับรุ่นนี้ครับรถสีดำครับ Hyundai ปี สิบสอง รถไมล์วิ่ง เก้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าโลนะครับ รถไมล์วิ่ง เก้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าโลนะครับรถสภาพสีสันสวยงามนะครับรถไม่เคยโดนชนเม็ดอาร์คเห็นทุกจุดครับผมจะพามารีวิวว่ารถสภาพเป็นอย่างไรบ้างสำหรับเจ้า H หนึ่ง คันนี้นะครับ ให้ดูรายละเอียดรอบคันตัวรถกันก่อนนะครับว่าสภาพเป็นอย่างไรบ้างนะครับรถอาจจะมีเก็บสีมาให้แล้วนะครับสีสันจะดูสวยงามแบบนี้นะครับผมแต่รับประกันว่าเม็ดอาร์คผมจะมาถ่ายให้ดูว่าทุกจุดนะครับไม่มีการโดนชนนะครับแล้วก็จะมาอธิบายว่าหลักการดูเบื้องต้นเป็นอย่างไรบ้าง นะครับนี่ให้ดูรอบคันก่อนครับ รุ่นนี้เซ็นเซอร์ parking มีมาให้ครับ เบาะดีไซน์แบบใหม่เป็นเบาะหนัง รุ่นนี้ได้ ในส่วนของตรงประตูฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะครับนี่ นะครับ ยางเป็นยางอ่าสองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ยางเป็นยางมิชลินนะครับนี่นะครับ ยางมิชลินนะครับลูกค้าแกไม่ค่อยได้ขับดอกยางเนี่ยยางปีสิบเก้านะครับตอนนี้ปียี่สิบสาม สิบเก้า ยี่สิบยางสี่ปีแต่ดอกยางมันไม่ได้ใช้งานอะไรเลยนะครับลูกค้าเปลี่ยนปุ๊บไม่ได้ขับไปไหนครับนะครับยางเนี่ยขับได้อีกประมาณปีกว่าถึงสองปีนะครับนะครับถ้าเอาแบบมาตรฐานนะไม่เกินสองปีนะครับ นี่รอบคันก่อนตำหนิที่เห็นตำหนิแรกนะครับคุณผู้ชมครับตรงไหนมีตำหนิผมจะรายงานให้ดูนะครับตรงนี้มีตำหนิครับแผงประตูตรงนี้นะครับข้างนี้เป็นฝั่งไฟฟ้านะครับอ่านะครับ นี่นะครับ แก้มพวกนี้เดิมหมดเลยประตูเดิมๆนะครับ รถรับประกันว่าไม่เคย ชนไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่เคยพลิกคว่ำนะครับแต่ผมจะมาสอนหลักการดูเบื้องต้นว่ารถมือสองดูยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวมาดู รอบคันให้เสร็จกันก่อนนะครับอ่าแล้วก็กันชนหน้าจะมีตำหนิตรงนี้นะครับเป็นรอยนะครับ อ่าให้ดูนะครับ ตรงนี้กระจังหน้ากระจังหน้าเนี่ยอ่าแจ้งคุณผู้ชมว่าตรงนี้เป็นกระจังหน้าของปี สองพันสิบสี่ นะครับเดิมๆฮุนไดตัวนี้กระจังหน้าเป็นอีกแบบหนึ่งแต่นี่คือลูกค้าแต่งเพื่อความสวยงามสองมันได้เป็นโครเมียมนะครับ เป็นรูปเหมือนตัว เหมือนหน้ายิ้มนะครับเหมือน Fortuner หน้าแชมป์เลยนะครับออกแบบมาเหมือน Fortuner หน้าแชมป์เลย นะครับนี่ นะครับหน้ายิ้มเหมือนกันเลย นะครับ แชมป์ตัวนี้ก็ปี สิบสามนะครับนี่ปีสิบสามนะครับโอ้โหเหมือนกันด้วยแต่จริงๆตัวนี้เป็นปีสิบสองก่อนเปลี่ยนโฉมแล้ว Minor Change ตัวสุดท้ายแล้วนี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องตัวใหม่นะครับ อ่าตำหนิอย่างที่บอกก็คือมีประตูตรงนั้นแล้วก็กันชนหน้า นี่กันชนหน้าจะมีสองจุดนะ ตรงนี้ผมหามาติดให้ได้อันนี้ไม่ยากนะครับเป็นพลาสติกวงกลมเฉยๆนี่ครับเป็นพลาสติกวงกลมนี่ครับสามารถซื้อก็มาติดใส่ได้เลยนะครับไฟก็เป็นไฟตรงนี้จะเป็นไฟอ่า ฮาโลเจนนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นไฟฮาโลเจนนะครับตัดกับ multi-reflector นะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับ นี่รุ่นนี้จะมีไฟตัดหมอกให้นะครับสำหรับตัวสุดท้ายนะครับยางมิชลินครับ นี่ เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ มาดูที่ฝั่งคนขับกันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับ เรื่องความสวยงามครับ แผงประตูคันนี้สวยงามแน่นอนนะครับ แผงประตูสวยครับ อ่ากระจกปรับไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกมีมาให้ครับ ในเรื่องของกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ คอนโซลหน้าสวยครับ ให้ดูแถบบนก่อน คอนโซลหน้าสวยไม่มีแตกหักไม่มีร้าวนะครับ นี่ใครหารถใช้งานอยู่รถสภาพใหม่ๆไมล์วิ่ง เก้าหมื่นเจ็ดพัน โล คันนี้ไมล์น้อยนะครับ ในเรื่องของ Airbag มีมาให้ครับ หน้าจอทัชสกรีนที่มีการปรับมาให้ และเล่นเหมือนเป็นอ่า Android นะครับ เป็น ลักษณะแอปเนี่ยเป็นเหมือน Android นะครับ เล่น YouTube ได้นะครับ เล่นเฟซเล่นเข้า Google ได้นะครับ ตรวจหวยตรวจอะไรได้หมดเลยนะครับ อ่า นะครับ แอร์ปรับตรงนี้นะครับ แอร์เป็นตัวเดียวกันนะครับ เกียร์ตรงนี้นะครับ เข้าเกียร์ได้แล้วก็ change เกียร์ตรงนี้ได้นะครับ ที่เสียบสายชาร์จให้สองจุด เอ ยู เอ็กซ์ หนึ่งจุด ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ อ่าพวงมาลัยครับ พูดถึงพวงมาลัยก็จับขับดี ผมไม่ลองขับแล้ว คันนี้ผมไม่เอาจากชัยภูมิ ขับมาขอนแก่นเนี่ย โอ้โห ระยะทางถือว่าไกลมากนะครับ ก็ สำหรับผมก็ไม่ถือว่าไกลมากธรรมดาอยู่นะครับ แต่ว่าคือลองขับระยะทางไกลเนี่ย ผมรับประกันเลยว่าจากตัวผมเลยนะครับ ขับดีนะครับ ช่วงล่างดีนะครับ แต่เรื่องของการเข้าโค้งประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ย ผมดูว่าเข้าโค้งไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ แต่ถ้าขับไม่เร็วมากเพราะว่าเข้าโค้งคงไม่มีใครขับประมาณนี้ครับ แต่คือผมอยากทดสอบดูว่ามันทรงตัวได้ขนาดไหนนะครับ แต่เรื่องของการขี่ตกหลุมตะลุดหลุมไม่มีลูกหมากเสียแน่นอนและโช้คดีมากนี่ครับ ช่วงล่างเป็นแบบโตโยต้าเลยนะครับ อยู่เป็นชื่อบริษัทเดียวกันนะ ไอ้ Hyundai นะครับ เป็นเจ้าของคนเดียวกันนะครับ ที่ทำแบรนด์นี้ขึ้นมา Hyundai Toyota นะครับ แบรนด์เดียวกันนะครับ คนละแบรนด์แต่ว่าเจ้าของคนเดียวกันขออภัยครับ อ่า เดี๋ยวมาดูเลขไมล์คันนี้กุญแจได้มาสองดอกนะครับ อีกดอกหนึ่งอยู่ที่บ้าน คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก กิโลครับ นี่ ไมล์แท้มีการกรอไมล์แล้วก็หน้าจอทัชสกรีน แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีในเรื่องของฟังบลูทูธได้นะครับบลูทูธได้แล้วก็เล่นในเรื่องของ YouTube ได้ เปิด YouTube ได้ด้วยนะครับ นี่นี่นี่เข้า YouTube ครับ นี่มีให้เปิดเพลงเปิดอะไรให้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็หน้าจอตรงนี้เนี่ย sync กันด้วยนะครับ มัน sync กันนะครับ เพดานบนสวยนะครับ นี่เปิดไหนเปิดนี่ นี่ เปิดนี่ มีไฟติดให้ด้วยนะครับ เหมือนกันนะครับ นี่ที่ใส่แว่นตานะครับ ที่เปิดไฟ นี่ครับอันนี้เปิดด้านหน้านะครับแต่ว่าถ้าจะเปิดจริงๆกดตรงนี้ ดูนะครับด้านบนไม่มีอะไรพอกดปุ๊บเห็นไหมครับติดถึงตอนที่สองตอนที่สามติดหมดเลยนะครับเวลาปิดก็อย่างนี้นะครับปุ่มควบคุมอยู่ตรงนี้นะครับเปิดฝากระโปรงหน้ารถอยู่ตรงนี้นะครับ เพลงได้นะครับ ดู เฮ้ยเป็นไงครับ ปิดครับเดี๋ยวลิขสิทธิ์เข้าไม่รู้ว่าเข้าหรือเปล่าครับเข้ามาเข้าไม่เป็นไรครับ นี่ครับไม่ห่วงครับขอให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงว่าเพลงมันฟังได้จริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเครื่องผมพาสตาร์ททีหลังด้วยครับเดี๋ยวไปดูเรื่องในเรื่องของความเดิมความสวยงามกันก่อนนะครับก่อนที่จะมาฟังเสียงเครื่องนะครับ ตอนนี้พอคอนโซลหน้าเสร็จตอนนี้พูดในถึงเรื่องตัวตัวเบาะกันนะครับเบาะก็นั่งได้คือว่าสามคนสามคนสาม สามนะครับมีทั้งหมดสี่แถวสี่ สาม สิบสองนั่งจริงๆนั่งได้สิบสองคนนะครับเต็มที่ก็ประมาณสิบเอ็ดคนอ่ะพอดีเป๊ะนะครับ นะครับอ่าเบาะคนขับเนี่ยที่เดียวนะที่จะมีในเรื่องของการใช้งานเยอะกว่าเพื่อนหน่อยนะครับผมนี่เบาะตรงนี้ก็แต่ว่าไม่มีขาดนะครับเบาะอาจจะเปื้อนคราบในเรื่องของการใช้งานแต่เป็นเบาะหนังแท้ตัวนี้เป็นเบาะหนังแท้เรื่องสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆเรื่องของตัวลมยางนะครับรถบรรทุกเท่านี้นั่งได้กี่คนนะครับมีบอกให้นะครับ นะครับ ตัวนี้เปิดไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าเฉพาะฝั่งนั้นฝั่งเดียวนะครับ ตัวนี้นี่ครับ หัวน็อตนะครับอ่าหัวน็อตตรงอันนี้เป็นแผงประตูฝั่งคนขับ หัวน็อตแผงประตูมีการขยับมาทำสีนะครับน็อตมีการขยับมาทำสีนะครับชี้แจงเลยนะครับแต่ ขยับเพื่ออะไรนะครับสาเหตุปัจจัยคือขยับเพื่ออะไรหนึ่งมาดูเรื่องของความเดิมก่อนว่ารถโดนชนมาหรือเปล่า ท่านต้องแกะตรงนี้ดูครับพอน็อตขยับมาอย่างที่ผมบอกครับนานๆที่จะมีรถน็อตขยับเข้ามาถ้าน็อตขยับมาปุ๊บ หนึ่งเปิดดูให้หมดเลย ไล่บนจรดล่างไม่ต้องห่วงนะผมเก็บเองครับคุณผู้ชมครับแต่ให้ดูก่อน คุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดคิดหนักแน่ถ้าเกิดรถโดนชนมานี่ครับไม่มั่นใจหนึ่งดูเม็ดอาร์คอ่ะไล่ดูนี่ครับ เม็ดอาร์คนี่ครับต้องมีนะครับไล่ตามขอบครับ คือให้ดูเม็ดอาร์คเพื่ออะไรบอกแต่ว่าเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คให้ดูเม็ดอาร์คอยู่นั่นแหละเม็ดอาร์คคืออะไรครับเห็นไหมครับเหล็กสองแผ่น กล้องอาจจะถ่ายเห็นหรือเปล่าไม่รู้แต่นี่คือเหล็กสองแผ่นมันมากบหากันและเขาใช้เครื่องหุ่นยนต์เนี่ยบีบเข้าไปตรงนี้เพื่อให้เม็ดอาร์คมันประกบประกบไปอย่างนี้นะครับถ้าเม็ดอาร์คไม่มีเม็ดอาร์คหายแสดงว่ารถโดนชนมานี่มันไล่เดิมโรงงานสวยงามแบบนี้นะครับแสดงว่าขอบประตูไม่มีการชนเข้ามาตอนนี้มาดูขอบตรงนี้ ถ้ารถโดนชนมาสังเกตว่าขอบมันจะเบี้ยวแต่นี่คือขอบเส้นสายเดิมตรงเดิมโรงงานนี่ครับ นี่ ตอนนี้เราไม่รู้หรอกครับว่ารถมันเป็นอะไรมาแต่รู้ว่ามันเดิมแล้วเขาทำสีเพื่ออะไร อาจจะมีลักยิ้มเยอะอาจจะโดนโขดตรงนี้ใหญ่ๆเราก็ไม่รู้ครับแต่ หลักการดูรถเป็นแบบนี้นะครับถึงจะทำสีมาแต่เรารู้แค่น็อตขยับแต่รถไปโดนชนมาโอเคเราสบายใจได้รถทำสีมาเท่านี้แต่ไม่มีเรื่องของการโดนชนนี่ครับเราสบายใจนะครับนี่หลักการดูเป็นประมาณนี้นะครับเม็ดอาร์คผมพามาดูทุกบานนะครับแต่แผงประตูที่เหลือเนี่ยเดิมหมดน็อตฝาท้ายน็อตอ่าฝากระโปรงไม่มีขยับที่เหลือไม่มีขยับสักตัวมีขยับแค่ตรงนี้นะครับซึ่งรายงานเป็นความจริงทุกอย่างที่ผมจะพูดต่อไปนี้นี่ครับใครมาดูเนี่ย เหมือนใครโทรมานะ วัดความไว้ใจกันนะครับ วัดความไว้ใจกัน นะครับ เปิดมาดูก็เส้นสายเรื่องของขอบประตูก็จะเห็นในเรื่องของเม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์คเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถยี่ห้อค่ายไหนนะครับอย่างที่คุณใดคันนี้เนี่ยนะครับก็มี นะครับ เม็ดอาร์คต้องมีนะครับ นี่พวกตามตะเข็บตามขอบเนี่ยเห็นหมดเลย นะครับ นี่ครับเป็นประมาณนี้นะครับเขาโค้งพวกนี้ก็เดิมหมดตอนนี้มันพูดในถึงเรื่องตรงตัวเบาะกัน เบาะตรงนี้เบาะสวยเบาะไม่ขาดนะครับ มีที่คาดเข็มขัดนิรภัยสายเบลต์ครบทุกตัวทุกจุด นะครับ เบาะปรับทุกตอนนะครับตอนที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ปรับได้หมดเลยปรับเอนหน้านะครับไปหลังได้หมดนะครับ อ่ะตัวที่พิงตรงนี้ก็สวยนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ ให้ดูเบาะทีละตัวว่าเบาะไม่มีขาดจะรีวิวทีละตัวนี่ครับนี่เบาะสวยนะครับตอนที่สองตอนนี้ตอนที่สามครับ อ่าสวยไม่มีขาดมีที่วางขวดน้ำแก้วน้ำให้ด้วยตรงนั้นนะครับทั้งสองฝั่งเลยมีเหมือนกัน นะครับอ่านี่ครับ รถมีเสน่ห์นะครับฟิล์มก็ติดดีเรียบร้อยนะครับสวยงามนะครับ นี่ครับ นี่ รีวิวให้ดูนั่งเป็นยังไงบ้างอึ๊บ นั่งตรงนี้ผมก็ดูเหมือนมันติดนะนี่ครับแต่ตรงตอนที่สามอันนี้ปรับไม่ได้ นี่ปรับไม่ได้หรอมั้ง เฮ้ยปรับได้ปรับได้ปรับได้ปรับตรงนี้ได้แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ปรับได้เหมือนกันนะครับปรับเอนได้ก็นั่งพอดีนะครับอันนี้ผมนั่งพอดีนะเข่าก็ผมสูงร้อยเจ็ดเจ็ดสิบวัดวัดปีที่แล้วร้อยเจ็ดสิบตัวนี้เนี่ยประมาณร้อยเจ็ดสองร้อยเจ็ดสามเลยครับขึ้นมาประมาณสามเซนนี่แหละผมว่านะ อ่ะก็เว้นได้อยู่นั่งก็ นั่งในแค่นี้ก็ถือว่าถ้าอยู่ไปประมาณสักสี่ชั่วโมงผมเมื่อยแน่นอนครับ อย่างมากสุดผมไหวประมาณสี่ชั่วโมงนะครับถ้าไปต่างจังหวัดนะแต่ถ้าเกิดอยากให้ไหวมากกว่าสี่ชั่วโมงคือหนึ่งเพื่อนตอนที่สองกับเพื่อนตอนที่ที่สามเนี่ย ต้องมีการเผื่อแผ่นะครับ ต้องมีการเผื่อแผ่คืออะไร เผื่อแผ่ขยับไปหน้าครับให้คนที่คนที่ตอนที่สามตอนที่สี่เนี่ยนั่งได้นะครับคนแรกต้องมีความ ในเรื่องของการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ นี่ คุณผู้ชมครับ นี่โอเคถ้านั่งอย่างนี้คนที่สองเนี่ยสบายแน่ ตอนที่สามตอนที่สี่สบายหมดแน่นะครับถ้ามีในเรื่องของการเผื่อแผ่ให้กันนะครับแค่นี้เบาะนั่งสบายแน่นอนนะครับมีตัวในเรื่องของตัวพนักพิงให้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่ปรับเลยนะนี่ไง นี่ทำให้ดูทำให้ดูนี่อย่างนี้ทำอย่างนี้แล้วก็ดันตรงนี้มา นี่คุณผู้ชมมันโอ้ยผมทำไม่ได้อ่ะนะครับไอ้คือที่ว่ามัน ตรงไหนนะ มันต้องอันนี้ครับ มันต้องดันอีกทีหนึ่งนะครับผมไม่สามารถเปิดคนเดียวได้ขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าวิธีการเปิดก็มันจะมีให้ตรงนี้นะครับมันต้องใช้สองมือนะครับแต่แอดไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมผมได้ผมถ่ายรูปภาพนิ่งไว้แล้วแล้วก็เป็นแบบตอนที่เบาะเปิดขึ้นมาแต่เบาะไม่มีขาด นะครับเป็นประมาณนี้นะครับในเรื่องของตัวภายในเพดานบนก็สวยไม่มีขาดหลุดลุ่ยนะครับ ประตูเส้นสายพวกนี้เดิมหมดเลยนะครับเส้นสายพวกนี้เดิมหมด นะครับหารถใช้งานอยู่ HYUNDAI H-1 ช่วงล่างดีรับประกันจากผมเลยนะครับ นี่ครับ นี่ เปิดท้ายดูกันหน่อยครับนี่โช้คใช้งานได้ปกติเลยนะครับ นี่เม็ดอาร์คเห็นนะครับพวกนี้ขอบนะครับเสาเดิมหมดนะครับ นี่หัวน็อตไม่มีขยับนะครับอย่างที่บอกครับน็อตไม่มีขยับมีแค่แผงประตูหน่อยนะครับขยับมาทำสีนะครับ นี่เป็นในเรื่องของริ้วรอยการขีดข่วนอะไรประมาณนี้นะครับธรรมดานะครับรถมือสองแต่ว่าสภาพก็สีสันโอเคนะครับ เนี่ย เบาะก็ปิดเอานะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้ก็ปิดอย่างนี้ แจ๋ว เอามาดูฝั่งนี้ครับตอนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะพามาดูห้องเครื่องกันแล้วนะครับ นี่ นี่ครับแผงประตูสวยนะครับเส้นสายพวกนี้เดิมหมดเลยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยว พอรีวิวฮุนไดเสร็จเดี๋ยวผมน่าจะอัปเดตรถทุกคันว่าตอนนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีอะไรบ้างคือตอนนี้เนี่ยมีติดมัดจำอาจจะติด ติดมัดจำคันหนึ่ง V-Cross อีกคันหนึ่งจับไฟแนนซ์คันมิวเซเว่นอยู่ไม่รู้ว่าจะผ่านไม่ผ่านนะแต่ก็คือผมรับปากแกไว้ว่า ผมจะลองให้คุณจัดดูก่อนถ้าคุณจัดผ่านผมจะให้มัดจำไว้จะได้ไม่เสียเวลาทั้งสองฝ่ายนะครับแต่ถ้าเกิดมีคนมาซื้อ ตัดเงินสดก่อนผมก็จะขออนุญาตขายเพราะว่าทางนี้ลูกค้ายังไม่มาจำแต่ คือในกรณีเป็นกรณีพิเศษคือลูกค้ามีความจริงใจที่จะเอารถผมฟังจากน้ำเสียงแกแล้วแกมีความจริงใจที่อยากอยากจะเอาคันนี้ก็เลย ยินยอม ยังไม่ต้องมาจำ ผมเชื่อใจคุณ นะครับผมเชื่อใจเขานะครับว่าเขาบอกว่าผมเอาแน่ๆผมไม่หนีไปไหนจริงๆเหตุการณ์นี้เนี่ย รับปากกันแบบปากเปล่าเนี่ยมันมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ต้องใช้หลักฐานแต่ ก็แล้วแต่คนนะครับในเรื่องของความไว้ใจกันความเชื่อใจนะครับ จริงๆเนี่ยผมจะเอาเป็นหลักฐานเป็นยึดเป็นตัวหลักนะครับ ไม่ว่าจะอะไรก็ช่างหลักฐานต้องเป็นตัวหลักก่อนรับปากด้วยเสียงปากเปล่าไม่ได้นะครับ นี่ครับ อ่าตัวนี้เพจนี้มันของเดิมเลยนะครับนี่โครงสร้างบอดี้เดิมหมดแล้วก็น็อตไม่มีขยับนะครับอันนี้น็อตเดิมนะครับน็อตแผงประตูไม่มีขยับนี่ครับ ประมาณนี้นะครับภายในก็จะเห็นในเรื่องของตัวเม็ดอาร์คขอบเดิมหมดเลยคอนโซลหน้าสวยไม่มีแตกหักไม่มีร้าวนะครับ เก๊ก็จะ นี่คู่มือการใช้งานอยู่ครบเลยนะครับ ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากแล้วตัวนี้ก็เล่มเอกสารเนี่ยพร้อมโอนนะครับอันนี้คือถ่ายไว้เล่มจริงเนี่ยอยู่ที่บ้านนะครับเก็บไว้ทุกคันเลยนะครับนี่ก็จะถ่ายไว้ให้เผื่อลูกค้ามาดูนี่ครับรถปีสิบสองเครื่องอ่าสองพันห้าสีดำคันนี้เชื้อเพลิงดีเซลนะครับ ดีเซลนะครับคันนี้ดีเซล นะครับ น้ำมันครึ่งถังอยู่ตอนนี้ครับผมขับไม่ใช่ภูมิครับลูกค้าเติมให้น้ำมันครึ่งถัง ปึ๊บอ่า ผมหาที่ค้ำหมดนะครับ เครื่องดีเซลนะครับอ่า หัวน็อตนะครับ ยึดฝากระโปรงไม่มีขยับนี่หัวน็อตเดิมเส้นสายเดิมหมดเลยนะครับโครงสร้างบอดี้เดิมหมดนะครับ นี่ครับ หารถตู้ใช้งานขับไปต่างจังหวัดนะครับเน้นความสบายในเรื่องของตัวช่วงล่าง คันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับให้คุณผู้ชมนะครับได้ ดูกันนะครับในวันนี้นะครับรีวิวให้ดูใครสนใจก็โทรสอบถามมาได้ เบอร์โทรก็ขึ้นให้ไว้ด้านบนตลอดคลิปเลยนะครับ พวกตามของพวกนี้เดิมหมดเลยนะครับเครื่องอาจจะสกปรกในเรื่องของฝุ่นหน่อยแต่ไม่มีคราบในเรื่องของความเยิ้มถ้าผมล้างห้องเครื่องไปเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยไม่รู้แน่นอนว่ารถไปทำอะไรมาทำความสะอาดที่เรียบร้อยแล้วรถทำอะไรมาแต่ผมจะให้ดูหลักฐานรถเดิมๆครับว่าเวลาผมซื้อมาลูกค้าจะเห็นลักษณะเดียวกันกับผมว่าผมซื้อมาสภาพนี้ลูกค้าก็จะเห็นแบบนี้แต่ผมจะทำความสะอาดภายนอกให้ดูเฉยแต่ว่าภายใน ไม่มีการทำอะไรทั้งสิ้นครับ ให้ดูก่อนแต่ตอนรับรถผมทำความสะอาดให้ครับเหมือนรถใหม่ให้ท่านไว้วางใจตั้งแต่ซื้อมานะครับส่วนอันนี้คืออะไร นี่ช่วยในเรื่องของตัวเบรกนะครับ ตัวนี้แค่ช่วยในเรื่องของตัวเบรกนะครับไม่ได้ติดแก๊สอะไรนะครับ รถดีเซลไม่ได้ติดแก๊สนะครับดีเซลไม่ใช่เบนซินนะครับ คันนี้ดีเซลนะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมมาสตาร์ทแล้วก็มาฟังเสียงเครื่องกันนะครับแล้วก็สรุปจบราคากันนะครับ อันไหนเนี่ยรถที่ว่าน็อตขยับมาเนี่ยผมจะให้ดูเม็ดอาร์คเพราะว่าส่วนมากทุกคันเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายหรอกมันจะเสียเวลาในคลิปงานอัปโหลดด้วยก็คือถ้าไหนน็อตขยับผมจะรีวิวให้ดูตรงขอบเพื่อให้เกิดความมั่นใจนะครับ นี่ รถสตาร์ทติดง่ายนะครับ ไม่มีควันไม่มีไอนะครับ ประมาณนี้ฝากด้วยครับสำหรับ HYUNDAI H-1 สองจุดห้า DELUX คันนี้ปี สองพันสิบสอง ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วครับไม่ได้เชนแล้วเครื่องเป็นเครื่องดีเซลแล้วราคาค่าตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคาค่าตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าจับไฟแนนซ์ซื้อเงินสดได้ทั้งสอง ใครสนใจคันนี้โทรมาเบอร์โทรด้านบนให้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมาก แอดไลน์ดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ขอรายละเอียดได้นะครับจะส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ สำหรับวันนี้ผมไลออนขอนแก่นต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็จากลากันนะครับเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ